สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับ ต้องขอบอกกันเลยนะครับ ในตอนนี้รายการ Funny Comment ของเราเนี่ยดำเนินมากว่า 50 ตอนแล้วครับผมมันเป็นแบบรายการที่ยาวมากๆแล้วครับ ซึ่งคำถามที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วนะครับผมเราได้ถามไปว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกปกป้องประเทศหนึ่งได้ที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมนั้นจะเลือกปกป้องประเทศไหน ซึ่งนั่นก็แปลตรงๆว่าท่านผู้ชมเนี่ยรักประเทศไหนมากที่สุดที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับผมและในตอนนี้นะครับเราก็ได้เลือกคำตอบบางส่วนจากท่านผู้ชมมาแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่า ว่าท่านผู้ชมชาว Funny Comment เนี่ยเขาอยากปกป้องประเทศไหนกัน ประเทศญี่ปุ่นครับผมจะได้มีแอนิเมะดู เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่แค่แอนิเมะนะสิประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันยังมีอีกมากมายที่เจ้าไม่รู้ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีขุมทรัพย์มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนัง AV หนังเรท R หนังอันเซนโอ้โหมากมายเลยครับผมน้องลองไปดูนะครับมันไม่ใช่มีแค่แอนิเมะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นนี่ควรค่าแก่การปกป้อง ปกป้องอเมริกาดิครับอย่างน้อยมันก็เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ถ้าไม่มีมันเนี่ยลำบากแน่นอนครับผม อันนี้ผมลองมาคิดดูก็จริงนะ ลองคิดดูถ้าเราไม่มี Facebook ใช้ไม่มี Windows ไม่มี Microsoft ใช้เนี่ย โอ้โห จบครับผมไม่มี iPhone ใช้เนี่ย อารมณ์แบบว่าเหมือนย้อนอารยธรรมกลับไปเมื่อ100 ปีก่อนอะไรประมาณนั้นเลยครับ ขาดอเมริกาไปเนี่ย โอ้โห เศร้าตายเลย ประเทศไหนก็ได้ที่มีหนังโป๊นะครับผม ก็ทุกประเทศแหละครับ อยู่ที่น้องจะชอบหนังโป๊แนวไหน ขาวๆหน่อยสไตล์ฝรั่งก็อเมริกา ดำๆหน่อยก็แอฟริกา คนเอเชียก็ญี่ปุ่น หรือไม่ก็ไทยมีเยอะแยะครับผม ประเทศโปรตุเกสครับผมเพราะผมชอบโด เนม่านี่แบบกากากบาซงบาซ่าอะไรกระจอก ประเทศลาวครับผม คือไม่ต้องไปปกป้องไกลๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆไทยเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งไทยทั้งลาว จีนสิครับผมมันมีประชากรเยอะดีสืบพันธุ์มนุษย์ต่อไปได้ มีประชากรเยอะสุดในโลก ประเทศแคนาดาครับผมเราจะได้มีกัญชาดูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงครับทำไมต้องเป็นแคนาดาเนี่ย มันก็มีหลายประเทศในโลกนะที่เปิดให้ดูดเนื้อได้แบบปกติเนี่ย เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องแคนาดานะครับน้องอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ประเทศออสเตรเลียสิครับผมอุ่นดี อุ่นเหี้ยล่ะถ้าออสเตรเลียอุ่นนะ ไทยนี่แม่งเรียกว่านรกเลยละกันร้อนชิบหาย ญี่ปุ่นครับของกินเยอะดี คือจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอาหารไทยอร่อยสุดในโลกแล้ว ถ้าเป็นที่ 2 ก็คงเป็นญี่ปุ่นนี่แหละครับ อาหารเขาอร่อยจริง อังกฤษครับผมมีบอลพรีเมียร์ลีกให้ดู คือแบบไม่ค่อยอยากดูพรีเมียร์ลีกอะขอลาลิก้าละกันพรีเมียร์ลีกนี่แบบว่าดูเป็ดดูแบบดูหอยอะไรตีกันดูแบบหมูกัดกันหมากัดกันนะทีมอ่อนๆล้อเล่นล้อเล่น ประเทศกอตแฮมครับผม มีที่ไหนล่ะไอสัตว์มันปัญญาอ่อนเพอเจอร์รัสเซียครับผมสาเหตุที่ปกป้องรัสเซียเนี่ย ก็เพราะว่าพ่อผมเป็นคนรัสเซียครับ ดังนั้นผมเลยเป็นลูกครึ่งรัสเซีย รัสเซียก็เหมือนบ้านของผม ผมเลยเลือกปกป้องรัสเซีย เออ มึงบอกว่ามึงปกป้องรัสเซียเพราะมึงเป็นคนรัสเซียก็จบ ประเทศอาบูดาบีครับผม ชื่อมันเท่ดี คือน้องครับ มันไม่มีประเทศชื่ออาบูดาบีเว้ย อาบูดาบีเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ เพราะฉะนั้นมึงแบบมึงมึนแล้วมึงเมาแล้ว นี่ซัดมากี่เม็ดเนี่ย ซัดมากี่หลุมเนี่ย ขายหรือเสพฮะ ไหนบอกมาสิ และนี่นะครับผมก็คือคำตอบของท่านผู้ชมในวันนี้ โอ้โห แต่ละคำตอบนี่แบบว่าเหตุผลดีๆนี่ไม่ค่อยจะมีนะครับ และไหนๆแล้วก็พูดเรื่องของกินกันไปแล้วเนี่ยคำถามในครั้งต่อไปก็จะเกี่ยวกับของกินนะครับ เราจะหาว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบกินอะไรกันที่สุดครับผมบอกชื่อเมนูอาหารโปรดมานะครับว่าท่านผู้ชมมันชอบกินอะไร ขอสาเหตุด้วยนะว่าทำไมชอบกิน และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Funny Comment และ Comic World นะครับ สวัสดีครับ